3 สิ่งนะคะที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นนะคะไม่ว่าตอนนี้ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะผ่านเรื่องร้ายๆมา ความโชคร้ายมาสุขภาพไม่ดีหรือว่าอะไรไม่ดีการอกหักมาเสียใจผิดหวังอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่อยากจะให้เคล็ดลับไป3ข้อนะคะที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ข้อที่1นะคะอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะเพราะว่าอะไรการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนั้นนะคะทำให้คุณนะคะเกิดปมด้อยในใจตัวเองเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่คุณเปรียบเทียบนะคะเป็นไหมว่าเวลาที่คุณเปรียบเทียบนะคุณมักจะเปรียบเทียบกับคนที่เหนือกว่าเสมอเพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรทำไมถึงเปรียบเทียบกับคนที่เหนือกว่าเสมอนะคะก็ฉันไม่รวยเหมือนเขาอ่ะก็ฉันไม่เก่งเหมือนเขาก็ฉันไม่ได้มีพ่อแม่สนับสนุนเหมือนเขาก็ฉันไม่ได้มีฐานะที่ดีร่ำรวยมาก่อนเหมือนเขาฉันก็เลยทำอะไรไม่สำเร็จเหมือนเขา จริงไม่จริงนะคะเพราะว่าตรงเนี้ยทุกคนจะเปรียบเทียบตัวเองไปแนวนั้นนะคะ คิดใหม่นะคะทุกคนคิดใหม่อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะเพราะอะไรนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เรานั้นด้อยค่าลงนะคะทำให้เรานั้นรู้สึกว่าตัวเองนี่ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินลงไปอีกนะคะสิ่งที่เราต้องคิดคือฉัน มีสมองมีความคิดมีทุกสิ่งทุกอย่าง32ประการเท่าเขาคนนั้นเลยนะคะแค่ฉัน เรียนรู้ขยันเพิ่มเติมอะไรสักนิดนึงเนี่ยฉันก็ต้องสำเร็จได้เหมือนเขานะคะให้เปลี่ยนตัวเองใหม่นะคะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะคะข้อที่2นะคะ อย่าตัดสินคนอื่นจากภายนอกนะคะทำไมอ่ะมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเพราะว่าการที่เรามองเห็นนะคะการที่เรามองเห็นหรือเราที่แบบตัดสินในสิ่งที่เราเห็นเนี่ยไปก่อนมันอาจจะไม่จริงอย่างที่เราเห็นก็ได้นะคะอาจที่เราอาจจะมองเห็นว่าเขามีเขาร่ำรวยแล้วอะไรเงี้ยก็มองเขาว่าใช่สิพ่อแม่เขารวยนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราตัดสินไปแล้วนะคือเราไม่เห็นตอนที่เขารวยเขามั่งมีนะคะแต่เราไม่เห็นตอนที่เขาแบบเฮ้ยเขาสู้ฝ่าฟัน ฟันฝ่าอุปสรรคมากมายกว่าจะถึงวันนี้แล้วเขาก็รวยวันนี้เรามามองเห็นเขาวันนี้ใช่ไหมคะจริงไม่จริงแล้วก็อย่างคนเห็นเขาสวยเขาไปเสริมดั้งโน่นนี่นั่นนะคะมีรถเก๋งขับอะไรเงี้ยสาวสวยพวกเนี้ยเฮ้ยมันไม่ได้รวยจริงหรอกอะไรเงี้ยไม่ได้เก่งหรอกค่ะก็มีเสี่ยเลี้ยงอะไรเงี้ยนั่นคือเราตัดสินเขาไปก่อนนะคะสิ่งที่เราตัดสินเขาไปก่อนน่ะคือมันทำให้เราอะ ดึงความคิดดึงจิตของเรานะมันตกต่ำลงนะคะนึกออกไหมคะเมื่อจิตเราต่ำลงเราก็จะไม่มีพลังงานบวก เมื่อไม่มีพลังงานบวกเราก็ไม่สามารถที่จะบวกพลังในสิ่งดีๆสิ่งดีๆเข้ามาแบบว่าให้ใจเราฟองฟูให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้นนึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่ตัดสินจากสิ่งที่เราเห็นด้วยตัวของเราเองถ้าเรายังไม่รู้สิ่งนั้นจริงๆนะคะ และข้อที่3นะคะ ข้อที่3นี้สำคัญมากๆนะคะนอกจากจะไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นและไม่ตัดสินคนอื่นจากสิ่งที่เราเห็นนะคะไม่รู้ว่าจริงไม่จริงเราก็ไปตัดสินเขาอันนั้นมันไม่ดีด้วยนะคะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะทั้งต่อเขาและก็ต่อตัวเราต่อความคิดของเราต่อจิตใต้สำนึกของเราอีกต่างหากนะคะ ข้อที่3ก็คือการพัฒนาตัวเอง การพัฒนาตัวเองนะคะเรียนรู้นะคะแล้วจะพัฒนาได้อย่างไรล่ะ ก็เราต้องเช็คตัวเองก่อนว่า1เรามีข้อบกพร่อง หรือปมด้อยของเราอยู่ตรงไหนนะคะ ยังไงถึงจะรู้ก็คือสิ่งที่เราไม่รู้ไงสิ่งที่เราไม่รู้เราอยากรู้เราอย่างเช่นคนเนี้ยเขาสำเร็จเฮ้ยเราอยากสำเร็จเหมือนเขานะอะไรเงี้ย เราก็เข้าไปเรียนรู้ไปพัฒนาว่าเขาเรียนยังไงนะเขาเข้าไปค้นคว้าตรงไหนนะศึกษาตรงไหนนะเข้าไปตรงไหนอยากรู้เรื่องนี้ต้องหา connection ไปตรงไหนถึงจะไปตรงนั้นนะคะนี่คือการพัฒนาตัวเองนะคะการพัฒนาตัวเอง ให้ดีขึ้นนะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะทุกคนเป็นสิ่งที่สร้างคุณค่าให้กับตัวเองมากที่สุดนะคะเราอยากจะทำอะไรทีนี้เราก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะเราก็จะประสบความสำเร็จได้ง่ายๆเพราะเรายอมรับผิดว่าตัวเราเองนั้นด้อยตรงไหนนะคะเราโทษตัวเองว่าเราไม่เก่ง เราไม่พัฒนาเรื่องอะไรเราก็ไปศึกษาค้นคว้าพัฒนาตัวเองนะคะตรงเนี้ยให้มันดีขึ้นนะคะแล้วก็3สิ่งเนี้ยมันจะทำให้ใจคุณพัฒนาจิตใจของคุณให้สูงขึ้นดีขึ้นและก็จะประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะนะคะกชพรพอลล่าอารมณ์ดีเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสู้ๆนะคะสู้ๆนี่ให้3สัญลักษณ์เลยนะคะบ๊ายบาย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะช่วยแชร์ด้วยนะคะเห็นด้วยช่วยแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลล่าอารมณ์ดีให้หน่อยนะคะขอบคุณค่ะ